สบายดี มื้อนี้บ่าวน้อยหาก็เดินทางมาฮอดบ้านเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ มื้อนี้ว่าจะออกไปยามบ้านน้องฮักนะ ว่าสิไปซุมข้าวกันจักหน่อยหนึ่ง เพราะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์พักผ่อนเด้ หาก็เดินทางมาเมื่อยว่าสิไปซุมข้าวกัน กินข้าวกันเล็กน้อย ถ้าสิไปชมคลิปก็อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่พลาดการติดตามในคลิปต่อๆ ไปเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปนำกันเลย ว่าไปบ้านน้องฮักนี่ เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินข้าวกันมื้อนี้ ไปกันเลยเนาะ เอามาฮอดแล้วเนาะ เฮือนน้องฮักเนาะ มาบ่ไกลปานใดเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ฮอดแล้วเนาะ มื้อนี้มีเมนู ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ด เอือบใส่หัวสิงไค และหยังแหน่
ใบขี้หูด
หัวสิงไค ใบขี้หูด ใบมะกรูดนั่นแหละเนาะ
ซอส
แล้วมีซอสหอย
แป้งนัว น้ำตาล
หอยกับผงชูรส น้ำตาล เครื่องปรุง เอือบใส่หยังแด่นี่ ใส่หยังแด่เอือบ
ใส่หัวสิงไค ใบขี้หูด แป้งนัว น้ำตาล
นี่ก็คือแม่บ้านเนาะ แม่บ้าน แม่บ้านน้อยนี่แหละ เพิ่นมาลงมือปิ้งให้กินมื้อนี้
ไฟไหม้
โอ้ คือสิเป็นตาแซ่บ ไฟบ่แฮงโพดบ่ไฟนะ
จ้า เด็กน้อยมื้อนี้ได้ขี้ถ่านกับบ่มี ไปวัดเบิดละ
ไฟแฮงนิดหน่อยหนึ่งเนาะ ไหม้ดำแน่น่ะ เอาไฟลงนิดหน่อยหนึ่งเด้อ แม่บ้านลงมือปิ้งให้กินเนี่ยมัน จากบ่าวน้อยเดินทางมา หาก็มาฮอดเมื่อคืนนี้เนาะ แม่บ้านก็ปิ้งไก่ให้กิน
เป็ด
ปิ้งไก่ ปิ้งเป็ด <laughs> ว่าผิด ปิ้งเป็ด เหมือนปิ้งไก่ปิ้งเป็ด เฮาบ่ได้ฆ่าเอาเนาะ เป็ดเฮาไปซื้อมาเนาะ ซื้อให้เพิ่นคั่วมาเลยเนาะ เฮาบ่ได้ฆ่าเอา ให้เพิ่นคั่วมาให้เลย
ปิ้งแบบธรรมชาติ
เบิ่งเตาก็ฮู้รสว่าน่าแซ่บบ่แซ่บ <laughs> กันเองเองเลยเนาะ ปิ้งกินกัน มากินนำกันเด้อ ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดบ้านเฮานี่ มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้บ่าวน้อยก็บ่ได้ออกเดินทางไปทางใดเพราะว่าหาก็มา
มือพักผ่อน ฝนก็ต้องรินมืด
มื้อนี้ก็ฝนตกรินเบิดมื้อเลยมื้อนี้อากาศครึ้มเบิดมื้อ นี่คืออยากกินปิ้งเป็ดแดง มาบ้านน้องฮัก มาปิ้งเป็ดกินอยู่บ้านน้องฮัก มายามน้องฮัก มาบ้านน้องฮัก ก็เลยชวนกันปิ้งเป็ดกิน
คือละเมื่อยน้ำสูบว่ามีได้ขีดนะ บ่ว่าบ่ว่าหยัง
ก็ได้สุกจักตอนแล้วอะ กำลังสิมีตอนสุกแล้วนะ มาเบิ่ง แม่บ้านเฮากำลั
เบิ่งเด้อผู้สาวซาเป็ดนี่นะ เบิ่งมีดกับผู้สาวนี่นะ
งสับเป็ด
มาไม่ละกินมากินปิ้งเป็ดน้ำกันเด้อ
ปิ้งแล้ว
กลับมากินแล้ว
มาบ้านนอกบ้านนอกที่ทงไฮทงนา
เธอในเมืองเด้อ
ก้อยหอยก็มีได้เบิ่งแล้วบอกก้อยหอย
กำลังสับแล้วเนาะปิ้งแล้วล่ะเป็ด
ก้อยหอยก็มีพากันไปงมหอยมา
กำลังมีอย่างใดมีหลายเมนูอยู่มื้อนี้ มีเลือดแป้ง เลือดแป้งเป็ด อันนี้ก็ต้มปลาเนาะ ก้อยหอยมีก้อยหอยน้ำ มีแต่แนวแซ่บๆเลย
เหี้ย
แล้วก็ลวกปลา ลวกปลา ลวกปลาจูแก้วเนาะจูแก้วส้ม
วาซาบิ
มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเลยมื้อนี้วันอาทิตย์ หาเมนูมากินกันมื้อนี้หลายอย่างอยู่มื้อนี้ เป็นแนวเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
อาหารพื้นบ้าน
เอามากินนำกันเลยเนาะลงมือแล้วเนี่ยมากินนำกันเด้อ
ลงก็ นี่ก็ทำไปอยากเข้ากล้อง
นี่ ตีนเป็ด ดูเลยนี่
เอาเลย สี
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องสาวคอยสาวกุ
เอามาพี่น้องเด้อ
ก้อยหอย
สพันล่าเพิ่นอยากยืมเบียร์เจ้าก่อนได้บ่
คำใหญ่ๆ
ได้
เออเพิ่นบ่กล้านี่กูค่อยๆมาเว้าเพิ่นให้เว้าให้แน่เว้าให้แน่อยู่ เอาล้างหนึง
เพื่อนยังตัวเก่าเด้
เอาเลยเอาเงินมาเพราะว่าเออก็สิพาไปแต่บ่แม่นเอื้อยได้เออบ่มีเงินเดือนวะ
เดี๋ยวนี้แมง ความพุทธ
บ่ต้องเลย
เอาล้างหนึงทำก้อนแน่
เออคิดบริการ
สแตมสตุ๊กว่าท่านว่า
เด้อของแซ่บ
บ่กล้ามา
บ้านเฮา หัวเป็ด
น้ำก้อนนะ
แซ่บ
จดเลยเด้อแซ่บเนาะ
มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
เอาเลย เอาเลย จดนี่แหละ เดี๋ยวก็สิลืม อันนี้แทบบ่ทอไอ้นั่น
เอาต้มไปให้หลานเด้อ
มันผู้ใด
นี่ข้างหลัง
ข้างหลัง
เอ้า ไลฟ์สดอยู่วะนี่ ไลฟ์สดบ่หั่น
ถ่ายคลิป
เอ้า เขาไปยืนบังเฉยวะนี่
บ่ได้บังเลย
ทัดคนบ่นี่แหละ ชุดแห่งงาม
ฮัลโหล
โอ้ กินไหมลูก
แล้วว่า
น้อง
อย่าตามมือซ้อน
ผู้ใด เมื่อวานนี่ดี เมื่อวานนี่เคยกินอยู่งาน เมานอนลืมปลาลูกเลยสิ
เลือดแปง
เมา
เลือดแปงเขาเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดเอง
จะลูกอัพยังไงลูก
สะอาด
ลูกเลย
แซ่บหลายเนาะ แนวกิน
59
ปิ้งเป็ดกินเกือบเบิดเนาะ
ได้แล้วดิ
ได้แล้ว สั่งแล้ว
เลือดแปงก็ยังอยู่หน่อยหนึ่ง
ไปจากกันนะ
สั่งไปละ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แนวกินแซ่บหลาย
อีหล่ามาขายของให้น้องไหมลูก ขายของให้อีพี่ไว้
โอ้ กินข้าวอิ่มหลายเนาะ อิ่มหลาย แซ่บหลาย กินข้าวอิ่มหลาย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเด้อ บ๊ายบาย